นะครับเราก็มาถึงนะครับคำถามข้อที่ 7 กันแล้ว นะครับ ซึ่งคำถามข้อที่ 7 ของเราเนี่ยก็จะมี 3 ข้อย่อยด้วยกัน นะครับเดี๋ยวเราจะไปกันทีละคำถามกันนะครับ คำถามข้อที่1นะครับเขากำหนดให้ y 1เนี่ยเท่ากับ x กำลัง2นะครับแล้วก็มี y 2เนี่ยเท่ากับ 1 ส่วน x นะครับก็คือเป็น 2 ฟังก์ชันออกมาให้นะครับเขาบอกว่าเป็นคำตอบของสมการเชิงอนุพันธ์นะครับ x กำลัง2 y double prime ลบ 2y เท่ากับ 0 ตัวนี้ขึ้นมานะครับ คำสั่งบอกว่าจงแสดงว่า นะครับ จงแสดงว่า y 1และ y 2เนี่ยเป็นอิสระเชิงเส้นต่อกันนะครับ keyword คำนี้นะครับอิสระเชิงเส้นต่อกัน และหาคำตอบทั่วไปของสมการ สำหรับข้อที่ 1 ตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกมันมี keyword คำว่าเป็นอิสระต่อกัน นะครับ เวลาที่โจทย์มีการถามถึงอิสระเชิงเส้นต่อกันเนี่ยนะครับ ให้เรานึกถึงตัว Wronskian นะครับ Wronskian ก็คือตัว W นะครับ แล้วก็ตามด้วยฟังก์ชันที่เราจะทำการทดสอบก็คือ x กำลัง2กับ 1 ส่วน x นั่นเอง นะครับ ซึ่งตรงนี้ของเราเนี่ยก็จะต้อง set up ตามสูตรของ Wronskian นะครับ ก็คือการหา det นะครับ ใน แถวที่1นะครับเอาฟังก์ชัน ซึ่ง 1 ส่วน x ตัวนี้เดี๋ยวเราต้องทำการ diff นะครับ ดังนั้นตัวนี้ขอเปลี่ยนฟอร์มของมัน นะครับ จาก 1 ส่วน x ขอเป็น x กำลังลบ1นั่นเอง เพราะว่าเวลาที่เรา diff เนี่ย มันก็จะทำให้ง่ายขึ้น นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าเมทริกซ์ที่เราสร้างเนี่ยมี 2 คอลัมน์นะครับ หรือ 2 หลัก เราจะต้องทำนะครับให้เกิดเป็น เมทริกซ์จัตุรัสนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะต้อง diff ลงมานะครับ ดังนั้นจากการที่มีหลักทั้งหมดเนี่ย2หลัก เราก็ต้องทำให้มีแถวทั้งหมด 2 แถวนะครับ ดังนั้นมันยังขาดอีกแถวหนึ่ง เราต้อง diff ลงมานะครับ ตัวนี้ ดังนั้น ในคอลัมน์ที่1นะครับ x กำลัง2ถ้าเกิดเรา diff ลงมาก็จะเป็น 2x นะครับ ในคอลัมน์ที่ 2 ของเราก็จะเป็น ลบ x ยกกำลังลบ2นะครับ เราปัดลบ1ออกมาด้านหน้านะครับ ก็คือเครื่องหมายลบ แล้วก็กำลังลดลงไปอีก1ก็เลยเป็น x ยกกำลังลบ2นั่นเอง นะครับ หลังจากตรงนี้เราก็จะทำการหา det นะครับ หลักการของเราก็คือคูณทะแยงลง ลบคูณทะแยงขึ้นนั่นเอง นะครับสำหรับ คูณทะแยงลงนะครับ คูณทะแยงลงเนี่ยเราจะได้เป็น x กำลัง2นะครับ คูณกับลบ x กำลังลบ2นะครับ ลบกับคูณทะแยงขึ้น นะครับ คูณทะแยงขึ้นก็จะมี 2x นะครับคูณกับ x กำลังลบ1 ซึ่งตรงนี้ของเรานะครับ x 2 ตัวนี้นะครับฐานเหมือนกันเรากำลังมาบวกกันนะครับ2บวกกับลบ2ก็คือ2ลบ2ได้0ครับ x กำลัง0ก็ได้1นั่นเองดังนั้นก็ได้เป็นลบ1ออกมานะครับลบทางด้านหลังครับลักษณะเดียวกัน x คูณกับ x กำลังลบ1ตัวนี้ก็คือกำลัง1นะครับฐานเหมือนกันเอากำลังมาบวกกันก็จะได้เป็น x กำลัง0ก็คือได้1นั่นเองดังนั้นด้านหลังครับก็คือเป็นลบ2นะครับคำตอบคือลบ3ซึ่งค่าวรอนสเกียนเนี่ยถ้าเกิดมันไม่เท่ากับ0นะครับซึ่งเราหาออกมาได้ลบ3ซึ่งไม่เท่ากับ0แน่นอนดังนั้นนะครับเราก็เลยสามารถสรุปได้ว่า x กำลัง2เนี่ยและ1ส่วน x เนี่ยนะครับเป็นอิสระเชิงเส้นต่อกันหลังจากที่นะครับตัว x กำลัง2กับ1ส่วน x เนี่ยก็คือ y 1กับ y 2เนี่ยแหละนะครับเป็นอิสระเชิงเส้นต่อกันแล้วก็เป็นคำตอบของสมการเชิงอนุพันธ์ที่เขากำหนดมาให้นะครับดังนั้นการที่เราจะหาคำตอบทั่วไปเนี่ยของสมการเนี่ยนะครับเราก็จะต้องเอา y 1กับ y 2เนี่ยมาเขียนเป็น linear combination นะครับดังนั้นตัวนี้นะครับแล้วก็คำตอบทั่วไปนะครับของสมการก็คือ y เท่ากับ c 1 y 1บวก c 2 y 2นะครับนี่คือหลักการเขียน linear combination ก็คือเอา y มาบวกกันโดยที่คูณค่าคงที่เข้าไปด้วยนะครับดังนั้นตัวนี้คำตอบของเราก็จะเป็น c 1 x กำลัง2นะครับแล้วก็บวกด้วย c 2คูณกับ1ส่วน x นั่นเองนะครับตัวนี้ก็คือจบคำถามข้อที่1ของเรานะครับตัวนี้ต้องทำให้ครบนะครับคำถามข้อที่1เนี่ยมันมี2คำถามย่อยนะครับก็คือเป็นจงแสดงว่ากับการหาคำตอบทั่วไปเดี๋ยวเรามูฟไปที่นะครับคำถามย่อยข้อที่2กันนะครับที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวขอเอาโจทย์มานะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ตัวโจทย์กันก่อนนะครับโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าจงหาสมการเชิงอนุพันธ์นะครับสามัญเชิงเส้นเอกพันธ์ที่มีสัมประสิทธิ์เป็นค่าคงที่นะครับซึ่งมีคำตอบทั่วไปดังนี้นะครับหลักการของเราก็คือจะต้องหาคำตอบนะครับของสมการช่วยก่อนนะครับที่เราใช้การสมการช่วยเราก็จะใช้เป็นตัวแปร m นะครับดังนั้นตรงนี้ของเราเนี่ยก็จะ นะครับมาเขียนให้มันอยู่ในฟอร์ม นะครับอย่างตัว y ตรงนี้นะครับ c1 อยู่ดีๆเขียนลอยๆขึ้นมานะครับหลักการเขียนคำตอบเรามีแต่ e ยกกำลังหรือไม่ก็มีติด cos ติด sin แต่ทำไมมันมี c1 นะครับตรงนี้ถ้าเกิดเราเปลี่ยนฟอร์มนิดนึงครับจากการที่เขา เขียนเป็นแค่ c1 เนี่ยคือค่าคงที่นะครับจริงๆแล้วตัวนี้มันมีเลข1คูณอยู่ซึ่ง1ก็คือ e ยกกำลัง 0x นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าอ๋อคำตอบของ นะครับคำตอบตัวเนี้ย ค่า m หรือคำตอบของตัวสมการช่วยนะครับก็คือ m เป็น0นั่นเอง นะ ส่วน ตัวถัดมานะครับตรงนี้การที่มี c2 c3 x แล้วก็มีการ c4 มีการบวกด้วย c4 x กำลัง2ตัวนี้เมื่อไหร่ที่มันมีค่าคงที่คูณกับ x เนี่ยเราจะรู้ได้ทันทีเลยว่ามันเป็นคำตอบที่ซ้ำกัน นะครับคำตอบที่ซ้ำกันดังนั้นเราก็จะมุ่งเป้าไปที่ e ยกกำลังครับ e ยกกำลังตัวนี้เป็น e ยกกำลัง 2x ดังนั้นคำตอบที่ซ้ำก็คือเลข2ตัวนี้นั่นเอง นะครับซ้ำกันกี่ตัวเราก็นับตามค่าคงที่เอานะครับตัวนี้ก็คือ3ตัวนั่นเอง นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายครับเวลาติด sin cos นะครับเวลาติด sin cos เนี่ยเราจะรู้ว่าลักษณะคำตอบเนี่ยจะต้องอยู่ในรูปของจำนวนเชิงซ้อนนะครับหรือเป็น complex roots นั่นเอง คราวนี้ ตัวฟอร์มของมันเนี่ยก็จะต้องมี e คูณอยู่นะครับเช่นเดิมเลยถ้าเกิดมันไม่มี e คูณอยู่เนี่ยแปลว่ามันมี e ยกกำลัง 0x นั่นเอง นะครับ แล้วก็จะเป็น c5 cos x บวกกับ c6 sin x ครับ จากตรงนี้นะครับตัวด้านหลังสุดเนี่ยเราจะสามารถหา นะครับคำตอบที่อยู่ในรูปของเชิงคู่เชิงซ้อนพูดผิด นะครับ จะอยู่ในรูปของ a บวกลบ bi นะครับโดยที่ a เนี่ยก็คืออยู่ที่ e ยกกำลังนะครับก็คือเลข0ตัวนี้ส่วนตัว b จะอยู่ที่ นะครับสัมประสิทธิ์ x ที่อยู่ในมุมของคอสของไซน์นั่นเอง นะครับ ดังนั้นนะครับ จะได้นะครับ คำตอบของสมการช่วย นะครับเราใช้เป็นตัว m นะครับมีอะไรบ้างมี0ครับ มี2มี2มี2อย่างที่บอกนะครับมี2ทำกัน3ตัว แล้วก็ตัวด้านหลังครับก็จะเป็น0บวกลบ 1i ก็คือเขียนเป็น i อย่างเดียว นะครับตรงนี้ นะเราสามารถละเลข0ได้นะครับตรงที่0เป็นบวกลบ i นะ0ตัวหน้าห้ามละทิ้งนะครับตรงนี้ นะแต่ตรงนี้ที่เพื่อเขียนเอาไว้เนี่ยเพื่อจะได้เข้าฟอร์มได้ว่า a คือ0นะ b คือเลข1เวลาที่เราเอาไปใช้ต่อมันจะได้แทนค่าตามสูตร นะครับ เราก็จะสามารถ สร้างสมการช่วยได้ครับ สร้างสมการช่วยก็จะนะครับเปลี่ยนเป็นย้ายไปลบครับก็คือ m ลบ0นะครับซึ่งถ้าเกิดมันเป็น0เนี่ยเราสามารถละก็คือเขียน m อย่างเดียวได้แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอขยายความนะครับ m ลบ2ครับตัวนี้มี2ทั้งหมด3ตัวด้วยกันดังนั้นวงเล็บเนี้ยสามารถยกกำลัง3ได้เลย นะครับ ส่วนตัวนี้ครับตัวสุดท้ายตรงนี้เราจะเข้าสูตรของเราก็คือ m กำลัง2ลบ2คูณ a คูณ m นะครับแล้วก็บวกด้วย a กำลัง2บวก b กำลัง2ตัวนี้คือสูตร นะครับแล้วก็จับเท่ากับ0ครับ เดี๋ยวตรงนี้เราคิดเลขสักนิดนึงตัวแรกเป็น m นะครับตัว2เป็น m ลบ2ทั้งหมดกำลัง3วงเล็บถัดมาตัวนี้ได้ m กำลัง2บวก1นะครับเท่ากับ0หลังจากที่เราสามารถสร้างสมการช่วยได้แล้วเราก็จะเปลี่ยน m ตัวนี้ไปเป็นตัว d นะครับก็จะเกิดเป็นตัวสมการเชิงอนุพันธ์นั่นเองนะครับตัวนี้ ดังนั้น นะครับสมการเชิงอนุพันธ์ คือนะครับเราเปลี่ยน m เป็น d ได้เลยครับแล้วเดี๋ยวเราติด y เพิ่มเข้าไปจับเท่ากับ0เหมือนเดิม นะครับเพราะฉะนั้นตัวแรกเป็น d ครับ วงเล็บถัดมาเป็น d ลบ2ทั้งหมดกำลัง3ถัดมาเป็น d กำลัง2บวก1แล้วก็คูณ y เท่ากับ0ครับตัวนี้จะต้องมี y โผล่ขึ้นมาด้วยนะครับตรงนี้สิ่งที่ต้องระวัง นะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับเราไม่ต้องคูณกระจายนะ ครับเราหาออกมาเป็นวงเล็บคูณกันแบบนี้ก็ได้ตัว d ครับเราไม่ต้องคูณกระจายละ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อที่2นั่นเองนะครับหลักการก็คือจากสมการคำตอบเนี่ย นะครับจะต้องหาตัวสมการคำตอบของสมการช่วยก็คือตัว m ให้ได้ แล้วก็มาพลิกนะครับตัว m เพื่อสร้างเป็นสมการช่วยให้ได้แล้วก็ค่อยเปลี่ยน m เป็น d นะครับ keyword มีเท่านี้นั่นเอง นะครับ นะสำหรับในข้อที่3นะครับในข้อที่3ตรงนี้เป็นการหานะครับคำตอบ ทั่วไป นะครับตัวนี้ ลักษณะตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับย้อนในข้อที่2นะครับก็คือมีสมการโจทย์ละเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเป็นสมการช่วยทำการแยกหา m ให้ได้แล้วก็ไปเขียนตัวคำตอบนะครับตัวนี้ในข้อ2ย่อยกับข้อ3ย่อยมันจะเป็นกระบวนการที่สวนทางกัน นะครับดังนั้นในข้อที่3ตรงนี้นะครับการหาคำตอบทั่วไปของสมการเชิงเส้นอันนี้นะครับเราจะทำโดย นะครับ ทำการกำหนดครับ y ที่เท่ากับ e ยกกำลัง mx นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นการสมมุติคำตอบนะครับเพื่อที่จะได้เปลี่ยนตัวสมการเชิงอนุพันธ์ตัวนี้ให้กลายเป็นสมการช่วยได้โดยติดตัว m นะครับหลักการของเราก็คือจะได้ นะครับสมการช่วยขึ้นมานะครับโดยการเปลี่ยนตัว d ทั้งหลายแหล่พวกนี้เปลี่ยนเป็นตัว m ครับแล้วก็ตัด y ทิ้งไปก่อน นะครับตัวนี้ก็จะเป็น m บวก3ยกกำลัง3นะครับ แล้วก็มี m กำลัง3บวก4 m กำลัง2แล้วก็บวก 29m นะครับเท่ากับ0ตรงนี้ ตัววงเล็บแรกครับ m บวก3ทั้งหมดกำลัง3เนี่ย นะครับอันนี้คำตอบของเราชัดเจนอยู่แล้วก็คือจะต้องมีซ้ำกันเนี่ย3ตัวก็คือมันยกกำลัง3นะครับเดี๋ยวเราก็เอาแค่ m บวก3ข้างในเนี่ยไปคิดจับเท่ากับ0ว่า m จะเป็นเท่าไหร่ นะครับ วงเล็บด้านหลังตรงนี้นะครับมี m กำลัง3 m กำลัง2แล้วก็ m กำลัง1ซึ่งมันจะมี m เป็นตัวร่วมดังนั้นเดี๋ยวเราดึง m ออกมาก่อนนะครับตัวหนึ่ง แล้วที่เหลือจะเป็น m กำลัง2บวก 4m บวก29เท่ากับ0ตรงนี้ นะครับดังนั้นเดี๋ยวเราก็จะทำการแยกคิดนะครับ นะ ทำการคิด ที่ m บวก3เท่ากับ0นะครับเราจะได้ m ออกมาเป็นลบ3นั่นเองแต่เดี๋ยวมันกำลัง3เนี่ยแปลว่าเดี๋ยวเราจะมีลบ3ทั้งหมด3ตัวนะครับเดี๋ยวเอาตอนนั้นเดี๋ยวจะไปเขียนตอนสรุป นะครับตอนนี้ m เท่ากับ0นะครับก็คือการจับแต่ละวงเล็บเนี่ยมาเท่ากับ0นะครับแล้วก็ อันสุดท้ายของเราอันนี้จะยาวหน่อยนะครับ m กำลัง2บวก 4m บวก29นะครับเท่ากับ0ตัวนี้มันแยกเป็น2วงเล็บไม่ได้นะครับดังนั้นเราก็เลยต้องแทนสูตร นะ ตรงนี้เดี๋ยวขอเขียนสูตรไว้ข้างๆละกัน นะครับสูตรของเราก็คือ m เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac นะครับส่วนด้วย 2a โดยที่ตำแหน่งของ a b c เนี่ยดูจากสัมประสิทธิ์ นะครับด้านหน้าตัวนี้เป็น a สัมประสิทธิ์ของ m เป็น b แล้วก็ ค่าคงที่หรือตัวเลขเนี่ยก็คือตัว c นะครับ ดังนั้น m ของเรานะครับแทนค่าตามสูตรเลยลบ4บวกลบ square root 4กำลัง2เป็น16นะครับลบ4คูณ1คูณกับ29นะครับส่วนด้วย 2a ก็คือ2คูณ1ก็คือได้2นั่นเอง นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราคิดเลข นะครับลบ4บวกลบ square root 16ลบนะครับ4คูณ29เป็น116นะครับส่วนด้วย2 จากตรงนี้เราก็จะคิดเลขนะครับ 16 ลบกับ 116 ก็เป็นลบ 100 นั่นเอง นะครับลบ4บวกลบ square root ลบ 100 ครับ ตัวนี้ส่วนด้วย 2 คราวนี้จากการที่ใน square root ติดลบ เราก็จะเอาลบเนี่ยเอาออกมาด้านนอกนะครับ โดยจะเปลี่ยนเป็นตัว i แทน นะครับ ก็คือเป็นลบ4บวกลบ square root 100 แบบนี้ นะครับ แล้วก็ติดเป็นตัว i แทน ส่วนด้วย2นะครับ เราคิดเลขก็จะเป็นลบ4บวกลบ 10i ส่วนด้วย2นะครับ ตัวนี้แจกแจง 2 ขึ้นไปตัดด้านบนทั้ง 2 ตัวได้ ดังนั้น m ในกรณีนี้ของเราก็จะเป็นลบ2บวกลบ 5i ครับตัวนี้ ดังนั้นนะครับตัว m ของเราเนี่ยก็จะมีนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอลบเลขหน้า ครับ ดังนั้น นะครับ m ของเรา ก็จะมีเท่ากับลบ3ลบ3ลบ3อันนี้ก็คือเขียนให้ครบนะครับ เพราะว่า m บวก3เนี่ยมันยกกำลัง3อยู่ ดังนั้นลบ3ก็ต้องเขียนให้ครบ3ตัว นะครับ ตัวถัดไปเป็นเลข0ครับ ถัดไปก็จะเป็นลบ2บวกลบ 5i นะครับ หลังจากที่เราได้คำตอบของสมการช่วยตัว m เนี่ยออกมาครบหมดเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เราก็จะไปเขียนสมการคำตอบกันนะครับ คำตอบทั่วไป ครับ y เท่ากับ c1 นะครับ e ยกกำลังลบ 3x บวก c2 ครับ เมื่อซ้ำต้องใส่ x เพิ่ม นะครับ e กำลังลบ 3x ซึ่งตัวนี้ซ้ำอีกนะครับ ก็เป็น c3 x กำลัง2นะครับ e กำลังลบ 3x นะครับ ตัวนี้ก็คือชุดที่ m เท่ากับลบ3เนี่ยมีทั้งหมด3คำตอบออกมานะครับ แล้วก็ตัว0นะครับ ก็คือ c4 e กำลัง 0x ครับ ตรงนี้ นะซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเราจะไม่ใส่ e กำลัง 0x ได้ไหมก็ได้ครับ เพราะว่ามันเป็น 1 เดี๋ยวมันคูณกับ c4 ก็เป็น c4 นั่นเอง ถัดมาตัวของตัว complex root นะครับ ก็คือจะเป็นลบ2บวกลบ 5i เนี่ย นะก็จะเป็น e ยกกำลังตัว a ก็คือลบ2นะครับ e ยกกำลัง ax เปิดวงเล็บครับ c1 cos นะครับ ตัวนี้ก็เป็น 5x นะตัวที่อยู่ตัวเลขหน้า i นะครับ บวกกับตัวนี้ต้องเป็น c5 นะครับ พอตอนนี้เราไล่มาถึง 5 แล้ว แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ 6 แทนนะครับ ตัวนี้ต้องสอดคล้องกับตัว c ด้านหน้าด้วย นะครับ แล้วก็เป็น sin 5x นั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นคำตอบของเราครับ ตรงนี้ก็อย่างมากเราก็จะตัด e กำลังศูนย์ตัวนี้ทิ้งครับ ก็คือลบทิ้งได้เลย ครับตรงนี้ อันนี้ก็คือคำถามข้อที่ 7 นะครับ ที่มี 3 ข้อย่อยนะครับ กระบวนการจะเป็นในลักษณะนี้นั่นเองนะครับ